สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Mcot.net มาก้าวทันไอทีใกล้ตัวกับผมพีรพล อนุตรโสตหรือ Yoware ครับ ตลาดช้อปปิ้งออนไลน์ในจีนมีมูลค่าเกือบ 6 ล้านล้านบาทเลยนะครับ แต่คิดเป็นแค่ 5% ของการค้าปลีกทั้งหมดในจีนเท่านั้นครับ และเชื่อไหมครับว่าเสี้ยวหนึ่งของเม็ดเงินเหล่านี้มาจากประเทศไทย มาได้ยังไงไปชมเหตุการณ์จำลองนี้ครับ
โอ้พี่
อ้าวปอมแปม
โอ้พี่หูฟังเท่อะ
ขาผมฟังเทศใช่ไหม
ขอลองฟังลอง
ลองฟังดูของเสียงดีมากเลยครับน้อง ว่าไง
เสียงดีเสียงดีตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โห
นี่นี่นี่ อย่าว่าแต่พี่เลย
แว่น
แว่นเท่แว่นเท่
เท่ไปไหน พี่ทั้งตัวพี่นี่ซื้อที่ไหนเนี่ย
เว็บจีนครับน้อง
เว็บจีนเว็บจีน
เว็บจีน มาดูได้เลยครับ ดูนะ นี่ก็ดีใช่ไหมนี่ก็ดี สนใจอะไรบ้างล่ะบอกก่อนดิ
พี่จะซื้ออะไรให้นะคะ
สำหรับน้องป๋อมแปมเหรอคะ ขนาดบ้านพี่ยังซื้อให้ได้เลยค่ะ <laughs> เชื่อมา
เว็บ taobao เป็นตลาดกลางการซื้อขายสินค้า เปรียบเหมือนตลาด .com บ้านเรานั่นแหละครับ ก่อตั้งมา 10 ปีโดย Alibaba.com เจ้าพ่อเว็บค้าส่งครับ เพื่อที่จะชนกับเว็บฝรั่งอย่าง eBay แล้วก็ใช้มัสคอตเป็นรูปกองทัพมดนะครับ สุดท้ายก็ได้ชัยชนะจริง ๆ ว่าแต่ว่าเว็บนี้พิเศษยังไง ให้เพื่อนผมที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองจีนเล่าดีกว่าครับ สวัสดีครับชาวครับ taobao วางเจ๋งยังไงบอกหน่อย
สวัสดีครับโย เว็บไซต์ taobao เนี่ยนะครับเป็นเว็บขายของออนไลน์ที่ใหญ่มากนะครับมีของให้เราเลือกซื้อทั้งของกินของใช้นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะได้ของไม่ดีเราสามารถส่งคืนได้ครับผมตอนนี้ taobao มีคนขายอยู่ประมาณ 500 ล้านกว่าร้านนะครับแล้วก็มีของในสต็อก 800 ล้านกว่าชิ้นครับโย
นั่นแหละครับที่มัดใจคนไทย แต่เห็นมีให้เลือกเยอะแยะอย่างนี้ก็ไม่ใช่คนไทยจะซื้อกันได้ง่ายๆนะครับ ภาษาจีนไม่เท่าไหร่ แต่เราต้องมีบัญชีที่จีนด้วยนี่สิ คนไทยก็เลยนิยมฝากเพื่อนซื้อครับ จนกลายมาเป็นบริการรับฝากซื้อ เช่นเว็บ Shop at taobao ของคนไทยนี่แหละฮะให้เลือกของที่จะซื้อมาเลยครับ เว็บจะจัดการไปซื้อให้คิดค่าบริการ 20% ของราคาสินค้า ทางเว็บก็จะมีคนอยู่ที่เมืองจีนครับคอยรับของแล้วก็ส่งมาไทยให้อีกทีได้ของไปใน 15-30 วันครับ แม่ขาช็อปตาเป็นมันเลยนะฮะ แต่ต้องระวังอย่าสั่งของปลอมหรือว่าของละเมิดลิขสิทธิ์มาแล้วกันครับ ช่วงนี้ไปติดตามพาเหรดไอทีกันครับ
สวัสดีค่ะ น้องแปม Preeyapam ทรัพย์แสนยากรมารายงานตัวค่ะ ศูนย์ข้อมูลข่าวสารเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของจีนเผยผลสำรวจผู้ใช้ net ในจีนถึงปลายปี 2012 มีจำนวน 564 ล้านคน อัตราเข้าถึงอินเทอร์เน็ต 42.1% เป็นผู้ใช้ net ผ่านมือถือ 420 ล้านคน เกือบครึ่งเคยใช้ซื้อของออนไลน์ ส่วนผู้ใช้ net ผ่านคอมลดลงทั้งที่ใช้ที่บ้าน ที่ร้าน net และก็ที่โรงเรียน
พูดถึง taobao วางไปตั้งแต่ต้นนะครับ เว็บ taobao เนี่ยแปลว่าขุดหาสมบัติครับ ซึ่งหมายถึงว่ามีสินค้าให้เลือกมากมายที่เว็บแห่งนี้นั่นเองครับ ส่งท้ายกันด้วยไอทีเด็ดครับจากนักศึกษาจีนที่ชื่อว่าณเดชน์จะมาแนะนำเว็บในดวงใจครับ สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยากแนะนำ เว็บไซต์ ของจีนชื่อ CNTV อันนี้คือ ทีวีอยู่ประเทศจีน ทั้งหมด มีภาษา จีนภาษาอังกฤษ อะไรก็ เยอะๆ คนไทยฐานเว็บนี้เว็บไซต์ เข้าใจประเทศจีนครับ